ในป่า สวนสาธารณะ และพื้นที่สีเขียวทั่วโลก มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเล็กที่โดดเด่นด้วยหางฟูฟ่อง และท่วงท่าการเคลื่อนไหวที่ว่องไว นั่นคือกระรอก Squirrel สัตว์แสนซนที่มักจะเห็นวิ่งปีนป่ายต้นไม้ และฝังเมล็ดพืชอยู่เสมอ กระรอกจัดอยู่ในวงซิรูเด ซึ่งเป็นวงใหญ่ที่มีหลากหลายชนิดพันธุ์ ทั้งกระรอกต้นไม้ที่เรารู้จักกันดี กระรอกดินที่อาศัยอยู่ในโพรงใต้ดิน หรือแม้แต่กระรอกบินที่สามารถร่อนตัวจากต้นไม้หนึ่งไปอีกต้นหนึ่งได้ ลักษณะเด่นของกระรอกโดยทั่วไปคือลำตัวเพรียวคล่องตัว มีขนหนาฟู และหางยาวเป็นพวง ซึ่งช่วยในการทรงตัวเมื่อปีนป่าย และร่อนรวมถึงใช้ในการสื่อสาร สิ่งที่ทำให้น่าทึ่งคือ ความว่องไวและทักษะการปีนป่าย กระรอกมีกรงเล็บที่แหลมคมและแข็งแรง ช่วยให้ยึดเกาะเปลือกไม้ได้อย่างมั่นคง และสามารถกระโดดข้ามกิ่งไม้ได้อย่างแม่นยำ พวกมันใช้เวลาส่วนใหญ่บนต้นไม้ ทั้งหาอาหาร พักผ่อน และสร้างรัง อาหารหลักของกระรอกคือ เมล็ดพืช ถั่ว ผลไม้ และเห็ดรา พวกมันมีพฤติกรรมที่โดดเด่นคือ การสะสมอาหาร โดยการขุดหลุมฝังเมล็ดพืชไว้ในดิน เพื่อเก็บไว้กินภายหลัง ซึ่งแม้ว่าบางครั้งพวกมันจะลืมที่ซ่อนไปบ้าง แต่พฤติกรรมนี้กลับมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการกระจายเมล็ดพืช และช่วยในการเจริญเติบโตของป่าไม้ กระรอกเป็นสัตว์ที่ตื่นตัวและระมัดระวังภัย พวกมันมักจะส่งเสียงร้องเตือนภัยเมื่อรู้สึกถึงอันตราย เสียงร้องของกระรอกมีหลายรูปแบบ ทั้งเสียงแหลมเล็ก ๆ หรือเสียงขู่เมื่อถูกรบกวน รังของกระรอกมักจะสร้างบนต้นไม้สูง โดยใช้กิ่งไม้ ใบไม้ และวัสดุอื่น ๆ มาสานกันเป็นโพรงเล็ก ๆ ที่อบอุ่นและปลอดภัยสำหรับลูกอ่อน แม้ว่ากระรอกบางชนิดอาจเผชิญกับภัยคุกคาม จากการสูญเสียถิ่นที่อยู่ และแหล่งอาหาร แต่โดยรวมแล้วกระรอกเป็นสัตว์ที่ประสบความสำเร็จในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ตั้งแต่ป่าลึกไปจนถึงสวนสาธารณะในเมือง กระรอกคือสิ่งมีชีวิตตัวเล็กที่เต็มไปด้วยพลังและความฉลาด เป็นสัญลักษณ์ของความซุกซน และเป็นผู้ช่วยสำคัญในการรักษาความสมดุลของระบบนิเวศป่าไม้ ผ่านพฤติกรรมการสะสมเมล็ดพืช